เฮ้ยท้อแท้กับไฟ สาธุมาดูตำแหน่งที่ 6นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เอาไปเปลี่ยน บอกตรงๆนะคุณบริษัทท่านเจ้าขาอีฉันชาร์จไว้2 วัน 2 คืนแล้วนะคะ48 ชั่วโมงเกินแล้วมั้ง เนี่ยสภาพที่ได้คือเนี่ยเลิกผลิตมาขายเถอะครับผมถ้าทำมาขายแล้วมันเป็นแบบเนี้ย จะทำมาทำไมอ่ะเลิกเถอะ บอกใครได้บ้างเนี่ยขอความยุติธรรมกับใครได้บ้างเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิ ฉันต้องเอาไปคืนเขาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย ขอโทษค่ะ ก็หนูขอโทษหนูขอโทษ ราชาเหรียญโอ้โห คุณใส่ มาอีกแล้วโอ้โห คุณใส่ คุณใส่เวทมนต์ โอ้โห โอ้โห คุณใส่ใช่ไหมครับท่าน <laughs> บอกไม่ใช่ อย่าบอกว่าไม่ใช่คุณใส่ฉันดูก็รู้ว่าคุณใส่ คุณใส่อีกแล้วคุณใส่ก็มีค่ะอยากได้ครับผม เพราะคุณเป็นคนจิตใจดีไงเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ผู้ชายคนนี้ก็ รวย เขาอยากได้นะอยากได้ เขาขอได้ไหมอ่ะ ขอ อะไรที่ ราชาเหรียญมีเหรอก็คือขอนะขอได้ไหมอ่ะ ขอ คือขอผู้ชายคนนี้ได้ไหม เขาทำคุณไสยอะนะ เขาทำนั่นแหละเขา ทำเวทมนต์นั่นแหละใส่ เขาอยากได้ราชาเหรียญ ไปให้ เขาอยากได้ไงเห็นแก่เงิน เห็นแก่อำนาจของเงินอยากได้เป็นบุคคลที่ ฉลาดเป็นคนที่ดูสุขุมนุ่มลึกฉลาดดูใจดี แต่เป็นคน ลูกอีช่างขอ ลูกอีช่างชอบแย่งลูกอีช่างอยากได้ ลูกอีช่างหัวดี ฉลาด คือ ฉลาดเป็นกรด คือกูไม่อยากทำงานอ่ะกูอยากได้อ่ะ กูขี้เกียจไปแย่งชิงกูทำคุณใส่เอาแม่งซะเลย ความอยากได้ไงอยากมีอยากได้ของเขา โอ้ย โอ้ยใครเป็นคนผลิตวะเนี่ย ท่านเจ้าขาขอความเมตตาขอความเป็นธรรมกับหลอดไฟสักทีเถิด หลอดไฟ เดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็ดับอะไรของเขาเนี่ยฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะไม่ทำอะไรที่มันหลอกลวงชาวบ้านเพื่อจะเอามาขายให้บุคคลอื่นเด็ดขาดฉันจะไม่ยอมทำแบบนั้นเด็ดขาด มันเป็นกลโกงอย่างหนึ่งสิ่งแบบนี้ที่ทำมาขายนะกลโกง มันมีผลกระทบนะกับชีวิตนะจากโชคชะตานะที่คุณจะได้รับนะ เนี่ยแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่คาดฝันนะที่คุณทำมาขายหรือเจตนาหลอกลวงผู้บริโภคนะ มันก็ถือว่าเป็นกรรมนะเว้ยเอ้ย ไม่รู้แหละ พูดเรื่องเวรกรรมไม่ได้ว่าใครอะ เรื่องมันจริงอะ ใช่ไหมล่ะคนเราถ้า มีความซื่อสัตย์ใช่ไหมความซื่อสัตย์ก็จะอยู่คงทนกับคุณตลอดกาลและนาน เห็นไหมเนี่ยดูสิ ใคร ฉันพูดผิดตรงไหนเนี่ย อะไรที่เขาทำมาแบบนี้ใช่ปะชีวิตเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย กูจะโดนเขาเล่นไหมเนี่ย ก็โอ้โห ทำมาทำไม ทำมาแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยดูสิ ใครก็ได้ขอความเป็นธรรมหน่อยครับผม นี่ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย พุทเธอ พุทเธอถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ยสติสตังฉันไปอยู่กับหลอดไฟหมดแล้วเนี่ย นั่นแหละอยากได้ไงทำไมจะทำไม และสิ่งนี้ก็คือจับมือใครดมไม่ได้ด้วยใช่ปะ อ่ะมาดูสุดท้ายผลสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบุคคลนี้ สุดท้ายขอความเป็นธรรมหน่อยครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไพ่ปู่ฤาษีขึ้นครับผม อะไรก็แล้วแต่ที่ทำอยู่ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นท่านรู้ท่านเห็นไม่มีใครปิดบังความชั่วของตัวเองได้หรอก อะไรที่ทำไว้ ถูกบันทึกจดไว้หมดครับผมไม่มีทางที่จะหลุดพ้นนี่ไง โดนบันทึก กรรมที่ทำเหรอโดนบันทึกไว้หมดแล้วครับผมนี่ไง ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ท่าน เห็นท่านรู้ท่านเห็น โดนบันทึกไว้หมดแล้วครับผมนั่นแหละ ผลสุดท้ายมันก็จะสะท้อนย้อนกลับนะครับผม และแล้ว สิ่งที่กระทำมันก็จะ แดง ออกมาเห็นไหม The Sun ใช่ปะ ผู้คนก็จะรู้ผู้คนก็จะเห็นว่าอะไร คืออะไร อะไรเป็นอะไร นี่ไง นี่ไง ทุกอย่างก็จะแดงหักออกมา จะอยู่ในที่มืด อยู่ในที่อะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างก็จะ กระจ่าง ผู้คนก็จะรู้ความจริง กับทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนี้นะคะผม หลายพลังงานเด้อนี่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ความจริงก็จะถูกเปิดเผยครับผม นั่นแหละอ่ะมาดูตำแหน่งต่อไป สาธุ สวัสดีครับ ท้อแท้กับไฟมากเลยเนี่ย ใครครับผม เจ้าของบริษัท ดูแลด้วยครับผม อย่าหาว่าเราพูดเล่นนะเนี่ย ท่านเห็นใช่ไหม